โอเคท่านผู้ชมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับ socer striker ในค่ายของ Manning g o d นะท่านผู้ชม ทุน 8 7,900 วันนี้มาหา big win กันหน่อยนะท่านผู้ชม ดูดิว่าลายมันจะแข็งเหมือนเมื่อวานหรือเปล่านะ แต่ขอให้มันไม่แข็งอะวันนี้ยัด bet สุดๆเลย ก็คือแอดตั้งใจมากเลยที่จะมายัด bet 200อ่ะ ไม่หยอกหยอกท่านผู้ชม bet 100เดียวพอ ดูดิว่า bet 50มันยังจะไปรอดหรือเปล่า ถ้ามันไปรอดก็โชคดีไป โอเค ขึ้น step ที่5ได้แล้ว ขอ step ที่6ถ้า step ที่6หวานได้โอเคเลยนะผู้ชม โอ้โห โดนตัดไปที่500ละ ชึบ โอ้โห เจ็บจี๊ด เจ็บจัง โอ้โห มันตัด2ดอกเลยนะ ตัด2ดอกเลยนะ ตัดเยอะดีจริงๆเลย bet 100มา bet 100ขึ้นไป step ต้องขึ้นเพื่อน โอเค500ขอ1,000ได้ปะ โอเค สวยๆ โอ้โห มันตัด1,000อีกแล้ว มันเลยต่อไม่ มันไม่สวยเวลามันโดนตัดอ่ะ ทุนเราหายอ่ะ ครั้งละ100ครั้งละ100อ่ะ 3ดอกก็300แล้วเกมนี้คือต้องใช้ดวงจริงๆอ่ะ ดวงไม่มานะ จบเลยอ่ะ มาเพื่อน โอ้โห ไม่มีเข้าอ่ะ ไม่เรียบร้อยเลย มาท่านผู้ชม โอเค step 3โอ้โห โดนละ อุตส่าห์เล่นไหว ดู โอเค มันไม่แจกวันนี้ท่านผู้ชมไม่แจก ถ้ามันโดนแต่เข้าๆแบบนี้เตะได้แค่ step 2 step อย่าไปเสี่ยง ดูนะ รอดแค่2 step ที่3ก็เรียบร้อย มันล็อกอยู่แล้ว มันล็อกเรา อันนี้เราก็ไม่สู้อยู่แล้ว เราต้องหนี